Audio Jungle. Audio Jungle.
ฟรีดาวน์ค่างวด 6,000 บาทกับเจ้า Toyota Yaris คันนี้เลยนะคะพี่บอกเลยว่าปี 2018 ตัว E ตัวรองท็อปนะคะพี่ขาเครื่อง 1.2 เท่านั้นนะคะพี่ Toyota Yaris ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะคะพี่จ๋าอ่ะดูข้างหน้าของน้องเลยนะคะ ได้บอดี้เดิมทั้งคันจากโรงงานเลยนะคะพี่กระจังหน้ารังผึ้งนะคะ พี่บอกเลยว่ามีสปอยเลอร์ด้วยนะคะ ข้างหลังแล้วก็แถมมีกันชนหน้าด้วยนะคะ พี่เดี๋ยวโยพาดูภายในของน้องว่า น้องจะสวยจะกลิ่นใหม่สักแค่ไหนอ่ะภายในของน้องนะคะ บอกเลยว่าสวยๆ clean ๆแบบนี้เลยนะคะ พี่จ๋าระบบไฟฟ้ารอบคันนะคะ พวงมาลัย multifunction นะคะ บอกเลยว่าคันนี้เป็นเบาะผ้าระบายความร้อนได้อย่างดีมากๆเลยนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ มาอยู่ที่ 51,000 นิดๆเท่านั้นนะคะ พี่ท่านใดได้ไปนี่คุ้มสุดๆเลยนะคะ พี่เอามาดูข้างหลังของผู้โดยสารเลยนะคะ พี่จ๋าข้างหลังผู้โดยสารเป็นแบบนี้เลยนะคะ พี่กว้างขวางมากๆเลยนะคะ พี่สำหรับเจ้าโตโยต้านะคะ พี่จ๋าอ่ะดูด้านหลังดูด้านหลังอีกเรื่อยๆนะคะ พี่จ๋าบอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัว E นะคะ พี่จ๋าเป็นตัวรองท็อปนะคะ พี่จ๋าเดี๋ยวโยพาดูข้างหลังของน้องที่เก็บสัมภาระนะคะ พี่สัมภาระของน้องกว้างขวางมากๆสามารถบรรจุสัมภาระได้เยอะมากๆเลยนะคะ พี่อุปกรณ์ยังเหลือปกติเลยค่ะพี่ยังเดิมๆเลยนะคะ พี่ยังไม่ผ่านการใช้งานเลยนะพี่คะคันนี้มีจุดเซ็นเซอร์ถอยหลัง 2 จุดด้วยนะคะ พี่ท่านใดได้ยาริสคันนี้ไปคือคุ้มมากๆกับค่างวด 6,000 บาท ฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาวน์ใช้เงินวันนี้ใช้เพียงแค่ 99 บาทในการออกรถยนต์แถมยังได้รับโปรโมชั่นช่วยผ่อน 12 เดือนด้วยนะคะ กับเจ้า Toyota Yaris คันนี้เลยนะคะ พี่จ๋าท่านใดอยากทราบอะไรเพิ่มเติมสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 0645426243 นะคะ หรือว่าจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ add ไปทางเพจร้านได้เลยนะคะพี่จ๋าฝากกดหัวใจกดติดตามน้องโยด้วยนะคะ พี่สำหรับวันนี้โยขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ